บทที่ 27 นี้นะครับ เป็น Tips for Developers จึงจะมีเนื้อหาหลังจากนี้เนี่ย เพิ่มมาเป็นระยะนะครับ แล้วแต่จะมี Developer คนไหน อยู่ในทีมวิทยากรหรือว่าผู้เรียนนะครับ จะสอดแทรก เกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ที่จะทำให้การพัฒนาระบบเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ แต่ในตัวเนื้อหาในบทนี้ จะเป็นการ บอกในภาพรวมนะครับ ว่าส่วนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ แบบฝึกหัดที่ ผู้เรียนถ้าเรียนมาถึงบทนี้ ถ้ามีพื้นฐานทางด้าน การเขียนโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวก jQuery หรือ JavaScript นะครับหรือ Vue.js เนี่ย สามารถที่จะ ทดสอบตรงนี้ได้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นการ สอดแทรกประเด็น ในเรื่องของ Easy Module ซึ่งมี Easy Widget เป็นตัวประกอบ นะครับ และนั้นก็ยังมีพวก Easy Flow Easy SQL นะครับ ก็ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ถึงทำบทนี้แต่ว่า ถ้าไม่ใช่โปรแกรมเมอร์แล้วก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะ Advanced ใน Easy Form นี่นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยให้มาค้นที่ Public นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าแบบ ทดสอบ ทดสอบนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็โคลนเลย โคลนไป มันจะมาอยู่ที่ ตัวหน้าแรกของเรานะครับ ที่มีสิทธิ์เต็ม ดับเบิลคลิกก็จะ เข้ามาสู่ฟอร์ม ที่เป็นตัวแบบฝึกหัดนะครับ ซึ่งในฟอร์มนี้จะมีคำอธิบายแล้วก็คำถาม ซึ่ง ก็ดูได้นะครับว่า setup ยังไงนี่ก็คือเรียนรู้ตรงนี้ด้วยได้ด้วยนะครับ setup ยังไง แล้วก็ จะเขียนให้มันเป็น ไปตามที่โจทย์ตั้งค่าได้ยังไง เช่นนะครับ ข้อ 1 ให้บวกค่าตัวเลขเพื่อให้รวมผลในช่อง total ดังนี้ก็คือมี input บวก radio บวก select two number นี่นะครับ บวก check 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 number ให้เท่ากับตัว total คือพูดง่ายๆคือ จะเป็นลักษณะว่าถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ย พิมพ์ตัวเลขนี้ลงไป เท่าไหร่ก็ตาม ไม่ใช่พิมพ์นะครับ คือเลือกเอา <coughs> input เป็น input เลือกตัวเลขเท่าไหร่ก็ตาม แล้วติ๊กตรงนี้ด้วย แล้วเลือกตัวนี้ด้วย แล้วเช็คตรงนี้ด้วยกับไม่เช็คเนี่ยนะครับ ตัวเลขก็เปลี่ยน ผลรวมตามนี้นะครับ <coughs> ผลรวมตามนี้ก็เปลี่ยนตามที่จะเปลี่ยนตรงนี้นั่นเองยกตัวอย่างนะครับ ก็คล้ายๆกันจนกระทั่ง ครบ ซึ่งบางอันก็มีคำชี้แจงชี้แนะไว้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากทั้งหมดนะครับจะเป็นการเขียน JavaScript ที่เป็น onload นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยจะมี EasySQL ด้วย ที่แน่นอนก็จะต้องมา เพิ่มที่นี่ นะครับในการเขียนเพราะมันจะดึงข้อมูล มาประกอบ อันนี้คือ ส่วนที่1นะครับสำหรับ Developer ที่จะฝึกทักษะ ทำให้ ความเข้าใจในเรื่องของ EasyForm ซึ่ง เป็นฐานที่สำคัญมากนี่นะครับ พัฒนาไปสู่ขั้นสูงมากแล้วก็จนกระทั่งทำให้เกิดหรือนำไปพัฒนาเรื่องของซอฟต์แวร์ได้ตาม ที่ต้องการได้นะครับหรือตามที่ทีม ที่มาขอให้เราพัฒนาให้เนี่ย ได้หมดนะครับ อันนี้จะ ไม่ได้พาทำนะครับ แต่จะมี การ เป็นเหมือนกับ เวิร์กช็อปนะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไม่เช่นนั้นก็จะเป็น ไม่ใช่แบบฝึกหัดที่จะให้ฝึกก่อนนะครับ นั่นคือส่วนแรกนะครับ ส่วนถัดมาที่เป็น Tips for Developer นี่ ก็จะแนะนำในบทนี้ เพิ่มเติมหน่อย นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็พูดมาในบทก่อนหน้านั้นแล้ว เพิ่มเติมหน่อยก็คือถ้าสมมติต่อยอดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทดลองอะไรต่ออะไรแล้วเนี่ย จะเห็นว่ามันมี ส่วนอื่นๆนะครับที่เป็น องค์ประกอบของตัว Easy Builder อันนี้เราจะเรียกกันว่า Easy Builder นะครับคือ build ได้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ จะสังเกตว่าตัวเล็กสุดของตัวโมดูลนี่คือตัว Easy Widget เห็นไหมครับ ใน Easy Widget เนี่ย แท้ที่จริงมันเป็นการ เอา Easy Form ซึ่งเป็นฐาน เบื้องต้นเลยนะครับเพราะมันต้องมี การเก็บข้อมูลและก็ มีตารางมี table นะครับ ก็คือมี table มี field เป็น ฐานเริ่มต้นของ programming นั่นแหละ ก็คือมันอยู่ใน Easy Form นะครับเพราะฉะนั้น ใน widget แท้ที่จริงก็คือเป็นการเอา Easy Form ที่สร้างใน Easy Form นั่นแหละนะครับ มาประกอบมาร้อยเรียงมาเสริม ด้วยเครื่องมือเช่นนะครับ บางอันก็จะมี EasySQL คือมันเป็นการ ไป query เอาข้อมูลจากฟอร์มอื่น จากฐานข้อมูลอื่นนะครับมาประกอบ ของการใช้งานของ table นี้ table นี้ก็คือตัว Easy Form นี้นี่นะครับ ร่วมด้วย นะครับแล้วก็ มี พวก การ setup อะไรต่างๆ ตัวนี้ซึ่งก็มีเครื่องไม้เครื่องมือให้นะครับ มีการ ใส่พวก template แม้กระทั่งอย่างนี้ครับ ก็มี เรื่องของ HTML เช่น button เนี่ยยังไงก็คือจะมีทั้งตัวอำนวยความสะดวก ที่เป็นตัวอย่างนะครับ มีเครื่องมือที่จะรองรับ ให้เขียนเพื่อให้ได้อย่างที่ต้องการเกิดเป็น user interface ที่ user จะใช้งาน จริงและก็ง่ายไม่นำมาซึ่งความผิดพลาด เมื่อใช้งานนี่นะครับ ก็เลยต้องเข้าใจฐานตรงนี้นะครับ แล้วก็ ในนี้ก็ยังมีเรื่องของการจัดสิทธิ์นะครับ จัดสิทธิ์ในการเข้าถึง ระดับ widget ว่าจะให้ใครเข้าถึงอะไรบ้างนะครับ ใครเข้าถึง widget ไหนได้บ้างด้วยนะครับ อนุญาตให้โคลนไหมพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ตรงนี้สามารถที่จะไป reuse ไปต่อยอดนะครับ ด้วยเครื่องมือตรงนี้ นี่นะครับ มี list ของมันออกมา แล้วก็ สามารถที่จะ reuse นะครับ เนี่ย ไปต่อยอดก็คือโคลนไปต่อยอดนะครับหรือร่วมกันทำงานด้วย clone reference โดยที่ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วก็รับผลร่วมกันเมื่อมีการอัปเดต รักษาความเป็นเอกภาพของ การพัฒนาระบบอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เลยเป็น ตัว Builder ที่ ครบเครื่องนะครับในเรื่องของ ทำอย่างเป็นระบบและก็เครื่องมือที่เสริมให้สามารถทำได้อย่างไม่มีขีดจำกัดโดยที่ไม่ต้องลง hard code นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า EasyForm เราก็จะมีพวก Data Dict อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังเหลือตัว Flow ตัว Flow ก็ มาสร้างตัวนี้เลยครับ พอคลิกปุ๊บเนี่ยมันจะให้ตัว Canvas ที่จะพัฒนาตัว Flow นี่นะครับ ในนี้ เพื่ออะไรนะครับ อย่างเช่นทุกๆ Easy Form ที่สร้างขึ้นมามันจะมี Easy Flow หรือ Micro Flow ขึ้นให้นะครับ ก็คือชื่อฟอร์มนั้นแหละ โดยที่ถ้าไม่มี Event ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าไม่มี Event ก็ไม่มีอะไร แต่ถ้ามี Event เนี่ย ก็จะมีที่ให้ config ตรงนี้แล้วก็ตั้งชื่อ Event เอา นะครับ แล้วก็ถ้ามันไปทำงานต่อยอดกับตัวอื่น นะครับ กับตัวอื่น เช่น มีฟอร์มไปพวกนี้นะครับ แล้วก็ลากมานะครับ ซึ่งอาจจะ ต่อเนื่องจากตัวนี้นะครับ มาที่นี่อย่างเงี้ยครับ ซึ่งตัวนี้อาจจะเป็นอีกฟอร์มหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ พิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้ตัวอย่าง เนี่ย แล้วก็ สามารถที่จะ config อันนี้คือ ถ้าใส่เป็น flow นะครับ ก็จะสามารถ config ได้ แล้วก็ comment เพื่ออธิบายเสริม นะครับ เพราะนั้นมันก็เลยเป็นตัวที่เอาไว้เพื่ออธิบายนะครับว่าแต่ละ widget ประกอบไปด้วยฟอร์มอะไรบ้างด้วย แล้วก็มีอีเวนต์อะไร ในฟอร์มนี้ นะครับ คือทำงานร่วมกับ Flow Easy Flow ได้อีกทางหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ตัวระบบเนี้ย นะครับ ระบบที่ทำขึ้นมาเป็น โมดูลเนี้ย ไม่ได้ซ่อน อะไรไว้ หรือฝังอะไรไว้อยู่ในระบบ แต่ว่า เผยออกมาในรูปของ โครงสร้างตั้งแต่ว่าอะไร วางอยู่ตรงไหน setup ยังไง หรือ config ยังไง มีฟอร์มอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง ฟอร์มเหล่านั้นร้อยเรียงกันเป็น flow ยังไง มี Easy Flow ที่เข้ามาใช้อยู่ตรงขั้นตอนไหน บอกได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ Easy SQL จริงๆก็อยู่ในนี้ซึ่งมองเห็นได้นะครับ จากการที่คลิกดูตัว widget เนี่ย ว่าถ้าเกิดกรณีที่มี Easy SQL นะยกตัวอย่างที่ผมจะ เลือกบางอันที่มันมี Data Grid ยกตัวอย่าง Data Grid by SQL นี่นะครับ ตัว SQL ตรงนี้ก็สามารถถูกสร้างขึ้นตรงนี้นะครับ หรือว่า reuse ของที่สร้างไว้แล้ว หรือคลิกดูว่าไอ้ที่มีอยู่เป็นยังไงเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องของการเปิดเผย เห็นทั้งหมดว่าไป query อะไรยังไง ถ้าจะผิดพลาดต้องแก้ตรงไหนก็เห็นหมดนี่นะครับ บวกเพิ่มก็เพิ่มได้เนี่ย แต่ทั้งหมดนี้ก็ไปรวบรวมรวมไปอยู่ที่โมดูลหนึ่ง ซึ่งแอดมินเห็นนะครับ เพราะว่า super admin เนี่ยต้องสามารถ เข้าถึงทุกอย่างที่มันเป็นคำสั่ง SQL นะครับ เพราะว่ามันมี ความสำคัญในระดับสูงสุดว่างั้นเถอะ แล้วก็อาจจะทำให้ กระทบต่อระบบถ้าหากสั่งไม่ดีนะครับ ตัวแอดมินเองก็จะมีโมดูลนี้ นะครับ ตัว Admin Service โมดูล Super Admin แล้วก็ในนี้ก็จะมี Easy SQL ที่ใครก็ตามสร้างขึ้นมาเนี่ย จะอยู่ที่นี่ที่จะสามารถ ดูได้ว่า คำสั่งอะไร เพื่ออะไรนะครับ ส่วนไปอยู่โมดูลไหนนั้นเนี่ย ก็จะมีอยู่ในตัวโมดูลนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดปัญหา ในบทบาทของ Super Admin เนี่ย ก็จะถูกแจ้งมาจากคนที่ใช้งานอยู่แล้ว ก็จะรู้ว่า โมดูลไหนเป็นต้นทางนะครับ พอคลิกเข้าดูก็จะเห็น Easy SQL ว่าตัวไหน เขาก็จะมาดูได้ตรงนี้เลย นะครับ โดยตรงนี้ปรับแก้ได้ Backup เก็บไว้ได้นะครับ ในฐานะผู้ที่รับผิดชอบสูงสุดของระบบ นะครับ หรืออะไรที่ไม่ดีก็ลบออกได้ เพิ่มนะครับ Backup เสร็จก็เอามา restore ได้ หรือโคลนไปเพื่อ เอาไปปรับแต่ง เพิ่มเติมใช้ในเรื่องอื่นอะไรพวกนี้ครับ นี่คือทั้งหมดที่เป็น คร่าวๆของ Tips for Developer นะครับ ในเบื้องต้นเพื่อจะเป็นฐานให้การ พัฒนาทักษะในการ ใช้ EzBuilder ซึ่งเป็น เครื่องมือสำคัญสูงสุดของระบบนี้เนี่ย ในการสร้างแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ไม่ใช่แค่ระบบสารสนเทศในโรงพยาบาล ระบบ จัดการงานวิจัย ระบบจัดการ มหาวิทยาลัยอะไรสารพัด โรงเรียนแพทย์หรือไม่ใช่โรงเรียนแพทย์ หรือแม้กระทั่งหน่วยงานราชการอื่นๆนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องอย่างที่ผมเอ่ยอ้าง ก็ย่อมกระทำได้ทั้งหมดนะครับ มันเป็นคู่มือ เป็นเครื่องมือ เป็นเหมือนชิ้นจิ๊กซอว์ที่จะเอาไปสร้างภาพอะไรก็ได้ นั่นเองครับ โดยที่ไม่เป็น ภาระให้กับคนรุ่นหลัง ที่เข้ามาพัฒนาต่อยอดต่อ ไม่เหมือนกับลง hard code ที่เมื่อคนที่พัฒนาซึ่งมีลีลาเฉพาะของตัวเองนี่นะครับ ถึงวันสักวันหนึ่ง เฉพาะยิ่งวันที่เขามีโอกาสเป็นอย่างอื่นทำอย่างอื่น แล้วก็ เบื่อ หรือว่าไปจนสุดทางของเรื่องนี้แล้วด้วยเหตุผลที่การวางโครงอะไรต่างๆไม่ค่อยดีนี่นะครับ ใครมาต่อยอดก็ไม่ได้ตัวเองไปต่อก็ไม่ได้ก็ลาออก พวกเหล่านี้นะครับเกิดอยู่เป็นวังวนไม่รู้จบของวงการ ซอฟต์แวร์ ทั้งในประเทศและในโลกนะครับเจอปัญหาคล้ายๆกันเนี่ย ไปต่อไม่ได้แล้วก็เกิด ความเหนื่อยล้านะครับหาโอกาสอื่นๆแล้วก็ไป ก็เป็นภาระให้กับคนรุ่นหลังพัฒนาการต่อก็ไม่มีอันนี้จะไม่เกิดแบบนั้นนะครับเพราะว่า ถูกวางโครงไว้ดี ในเชิงของ ไม่ได้ติดอยู่ตรงว่า <coughs> ลีลาของใครนะครับ ไม่ใช่บอกว่าลีลาของใครแต่เป็น ทุกอย่างต้องมาอยู่ที่ รูปแบบเดียวกันนะครับ รูปแบบเดียวกันไม่ว่าจะเป็น อย่างแม้กระทั่งเรื่องของการเขียนอย่างที่ได้ ดูกันไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับคล้ายๆกับ อย่างนี้ครับ เขียน ซอฟต์แวร์ ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ รูปแบบเดียวกันก็คือไม่ใช่ว่า เอาตัว เงื่อนไขไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ฟังก์ชันไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ ไว้ในโฟลเดอร์ไหนก็ไม่รู้มันไม่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็คลิกดู View Code ได้เลยเมื่ออยากดูว่าทำยังไงอะไรพวกนี้ครับ มันก็เลยไม่มีเรื่องของ ลีลาใคร แล้วแก้ตรงไหน ก็ไม่รู้ จะช่วยได้หละอะไรเงี้ยไม่เป็นภาระของคนรุ่นหลังนี้นะครับ ก็เชื่อว่าจะ นำไปสู่การเอาไปใช้ต่ออย่าง มั่นใจสบายใจนะครับไม่มีใคร ซ่อนระเบิดอะไรไว้ระเบิดเวลาอะไรไว้ที่จะให้เกิดภาระ กับ องค์กรกับคนที่มาดูแลใหม่ต่อไปนะครับ